เอาละฮะและในวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของ Jeff the Killer นั่นเองฮะก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่มีเพื่อนๆเรียกร้องอยากให้ทำเยอะมากๆผมก็เลยเอามาเล่าทั้งประวัติที่มาเป็นเรื่องจริงไหมให้เพื่อนๆฟังกันนะฮะถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยฮะเติมโค้ดเกมบริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์ที่ไว้ใจได้ตอนนี้เขามีโปรเติม Robux ลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถูกกว่าเติมเองกว่าหกร้อยบาทเลยครับการันตีให้เลยว่านี่คือโรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยแน่นอนไม่มีโดนแบนไม่มีโรพิษแถมเขายังมีโค้ดไอเทมพิเศษไอเทมเด็ดๆจำหน่ายด้วยนะของดีของ limited หาที่อื่นไม่ได้ง่ายๆแล้วล่ะครับไปจัดกันได้เลยและนอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกเพียบทั้ง อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี และอีกหลายๆเกมเลยครับบริการไวใส่ใจลูกค้าทักเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมใช้โค้ดด้วยนะได้ส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด ห้าสิบบาทเลยครับ ซึ่ง Jeff the Killer ก็เป็นตัวละครสมมุติแนวสยองขวัญที่โด่งดังมากๆในโลกอินเทอร์เน็ตโดยเฉพาะในกลุ่มคนที่ชอบเรื่อง Creepypasta หรือก็คือเรื่องเล่าสยองขวัญที่ถูกแต่งขึ้นและแพร่ในเว็บต่างๆซึ่งประโยคสุดฮิตของเขาก็คือ go to sleep นั่นเองฮะนี่ก็เท่ากับว่า Jeff the Killer เป็นตัวละครสมมุติขึ้นมาเท่านั้นนะครับซึ่งชื่อเต็มๆของ Jeff the Killer ก็คือ Jeffrey Woods เขาเป็นตัวละครเอกที่กลายเป็นตัวร้ายหลักของเรื่อง Creepypasta ในปี สองพันสิบเอ็ด เลยแหละครับโดยตัวของเขาก็เป็นฆาตกรต่อเนื่องและเป็นหนึ่งในตัวละครที่ถูกจดจำมากที่สุดในวงการ Creepypasta นั่นเองครับโดยรูปของเขาที่เราเห็นนั้นมันจะเป็นใบหน้าสีขาวซีดดวงตาที่ดูถลนออกมารอยยิ้มที่ฉีกยิ้มกว้างจนน่าขนลุกซึ่งมันก็เกิดจากตอนที่ตัวของเขาถูกไฟคลอกระหว่างต่อสู้กับกลุ่มนักเลงที่มารังแกเขานั่นเองครับและจากเหตุการณ์นี้มันทำให้เขาสูญเสียสติไปอย่างสมบูรณ์หลังได้ใบหน้าใหม่ของตัวเองที่เขามองว่ามันสวยงามมากๆของตัวเขาครับต่อไปเราจะมาดูเนื้อเรื่องที่เป็นจุดกำเนิดของเขาดีกว่าฮะเนื้อเรื่องของเขามันเริ่มมาจากเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจฟเขาเป็นเด็กอายุ สิบสาม ปีที่ย้ายมาอยู่ย่านใหม่พร้อมกับน้องชายที่ชื่อว่าลูและพ่อแม่ของพวกเขาครับและในวันแรกที่ได้ไปโรงเรียนสองพี่น้องถูกนักเลงสามคนเข้ามาก่อกวนซึ่งนักเลงพวกนั้นจะมีแรนดี้คีธและทรอยครับซึ่งเจฟก็ได้ตอบโต้ด้วยการซัดจนเละหลังจากที่ฝ่ายนั้นได้ขู่พวกเขาด้วยมีดแต่กลายเป็นว่าตัวของลูก็ดันไปยอมรับผิดแทนเจฟทั้งหมดทำให้เขาถูกจับกุมซึ่งเรื่องนี้มันส่งผลให้เจฟเศร้าหมองและซึมมากๆและในเวลาต่อมาที่งานปาร์ตี้พวกนักเลงเดิมก็ได้บุกมาทำร้ายเจฟอีกครั้งและในการทะเลาะครั้งนี้เจฟก็เลยพลั้งมือสังหารไปหนึ่งคนแต่ก่อนที่เขาจะหนีหนึ่งในกลุ่มของนักเลงที่ชื่อว่าคีธได้ทำการสาดน้ำยาฟอกขาวใส่เขาและตามด้วยการจุดไฟเผานั่นเองฮะและในสถานการณ์นี้มันทำให้สติของเจฟก็พังทลายอย่างสมบูรณ์ตอนที่เจฟได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่าเขานอนอยู่ในโรงพยาบาลหัวของเขาถูกพันด้วยผ้าพันแผลทั้งหมดและเมื่อแพทย์ได้แกะออกทุกคนก็พบว่าใบหน้าของเขาถูกไฟลวกจนผิดรูปแถมยังซีดขาวจนน่าขนลุกมีริมฝีปากแดงจัดและผิวแข็งคล้ายหนังสัตว์นั่นเองครับตามปกติแล้วถ้าใครหลายๆคนเจอแบบนี้ก็คงสติแตกไปแล้วใช่ไหมล่ะฮะแต่กลายเป็นว่าเจฟได้พูดขึ้นมาว่าเขาชอบใบหน้าแบบนี้แล้วก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งทำให้แพทย์เข้าใจผิดและคิดว่าความบ้าของเจฟมันเป็นผลข้างเคียงของยาแก้ปวดจึงปล่อยให้เขากลับบ้านไปซะอย่างนั้นและในคืนนั้นเองแม่ของเจฟก็ได้พบว่าเขากำลังใช้มีดแกะใบหน้าของตัวเองเพื่อให้มีรอยยิ้มถาวรเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องออกแรงยิ้มอีกต่อไป ตามที่เขาได้บอกเอาไว้ และเขายังเผาเปลือกตาตัวเอง เพื่อให้เห็นใบหน้าที่งดงามของเขาตลอดเวลา แม่ของเจฟรีบไปบอกพ่อว่าลูกของเราบ้าไปแล้วเราต้องหยุดเขา แต่เจฟดันได้ยินทั้งหมด และแทงพ่อกับแม่ตัวเองในทันที และเสียงพวกนี้มันก็ดังจนทำให้ลูที่เพิ่งถูกปล่อยตัวออกมาสะดุ้งตื่น ในจังหวะนั้นเจฟก็ได้เดินถือมีดเข้ามาหา และพูดกับเขาก่อนลงมือว่า go to sleep หลังจากนั้นเจฟก็เริ่มอาละวาดและไล่จัดการคนไปทั่ว และเขาจะเลือกแต่เหยื่อที่ไม่นอนตอนกลางคืน และในเวลาต่อมาเขาก็ตั้งชื่อใหม่ให้ตัวเองว่า Jeff the Killer นั่นเองครับ และนี่คือจุดต้นกำเนิดของ Jeff the Killer ซึ่งถ้าผมเป็นหมอในเคสนี้ ผมคงไม่กล้าปล่อยให้กลับบ้านอย่างแน่นอนฮะ แต่ก็อย่างว่าครับ เพราะว่ามันคือเรื่อง creepypasta ที่ถูกแต่งขึ้นมาเท่านั้นเอง มันก็เลยมีความไม่สมเหตุสมผลนิดหน่อย แต่หลังจากที่เรื่องนี้มันได้แพร่ออกไป มันก็ทำให้มีใครหลาย ๆ คนที่ชอบตัวละครนี้มาก ๆ จนถึงขั้นทำเป็นภาคต่อหรือเอาเนื้อเรื่องมาดัดแปลงเลยเลยครับ อย่าง Jane the Killer ที่ก็มาจากการแต่งของแฟน ๆ ที่อยากสร้างภาคขยายขึ้นมา และเนื้อเรื่องมันก็ได้รับความนิยมมาก ๆ เลยครับ โดยเรื่องนี้ก็เล่าถึงหญิงสาวคนหนึ่งที่มองเจฟว่าเป็นศัตรูของเธอ และเธอก็จะรีบจัดการเหยื่อก่อนที่เจฟจะลงมือ พร้อมกับคำประจำตัวว่า Don't go to sleep you never wake up หรือแปลว่า อย่าไปนอน เพราะคุณจะไม่มีวันตื่นขึ้นมาอีก ถึงแม้เรื่องนี้จะสั้น แต่ตัวละครเจนก็กลายเป็นที่ชื่นชอบในหมู่แฟนๆ creepypasta อย่างมาก และมีแฟนอาร์ตภาคเสริม ถูกสร้างตามมามากมาย อย่างเรื่องนี้ก็ได้มีการเขียนความหลัง และแรงจูงใจของเจน ว่าทำไมถึงต้องทำการสังหารเจฟ โดยเวอร์ชันนี้เจฟในตอนโตแล้ว ก็ได้สังหารพ่อแม่ของเจนริชาร์ดสัน มันทำให้เธอได้ประกาศจะล่าตัวของเขา และล้างแค้นให้กับครอบครัวของตัวเอง และในอีกเวอร์ชันแฟนๆได้สร้างชื่อเจน the Killer The Real Story ที่เจฟได้กำจัดครอบครัวและเพื่อนทั้งหมดของเจนอาร์เคนซอรวมถึงครอบครัวของเขาเองก่อนจะเผาเธอด้วยน้ำยาฟอกขาวผสมกับน้ำมันเบนซินทำให้เธอมีแผลไหม้เสียโฉม มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทั้งคู่กลายเป็นคู่ปรับกันนั่นเองฮะ แต่ผมก็ต้องขอย้ำเลยนะฮะว่าทั้งเจนริชาร์ดสันและเจนอาร์เคนซอไม่ได้เป็นตัวละคร canon ของ Jeff the Killer มันเป็นผลงานดัดแปลงของแฟนๆทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการเอาตัวละครของเจฟมาต่อสู้กับตัวละครดังๆตัวอื่นใน creepypasta ด้วยฮะ อย่างตัวของ Slender Man โดยส่วนใหญ่แฟนๆมักจะวาด หรือเขียนให้สองคนนี้เป็นศัตรูคู่แค้นที่มักจะปะทะกันด้วยความสามารถของแต่ละฝ่าย อย่างภาพของเจฟมันจะถูกวาดขณะต่อสู้ด้วยมีดคู่ใจ ส่วน Slender Man มักใช้หนวดในการโจมตีครับ หรือในบางงานที่วาดหรือเขียนว่าเจฟถูกควบคุมโดย Slender Man เหตุการณ์มันก็คือ Slender Man จะพบกับเจฟหลังจากที่เจฟได้สังหารคนในครอบครัวของตัวเองแล้วหนีเข้าป่า และรับเขาเป็นบริวารครับ แต่ว่าเรื่องนี้มันก็ถูกแฟนๆคนอื่นไม่เห็นด้วย เพราะว่าตัวของเจฟค่อนข้างจะบ้าบิ่นเกินไป จนตัวของ Slender Man นั้นควบคุมเขาไม่ได้นั่นเองครับ และถึงแม้ว่าแนวคิดพวกนี้จะไม่ได้เป็น canon ของทั้งสองจักรวาล แต่ก็ยังเป็นคู่ที่ได้รับความนิยมมากๆ ในการสร้างแฟนอาร์ตและแฟนฟิกด้วยนั่นเองครับ และอีกหนึ่งพล็อตแยกที่รับความนิยมของ Jeff the Killer นั่นก็คือเรื่อง Homicidal Lou โดยเรื่องนี้จะเล่าว่าลูเป็นน้องชายของเจฟที่ได้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ใน Creepypasta ต้นฉบับ และกลายมาเป็นฆาตกรต่อเนื่องเหมือนกับเจฟ พร้อมกับต้องต่อสู้ภายในใจว่าจะล้างแค้นเจฟหรือยกโทษให้เขานั่นเองครับ และในเวอร์ชันนี้ยังเป็นต้นกำเนิดของนามสกุลวูสอีกด้วย เนื่องจากผู้เขียนตั้งชื่อตัวละครว่าลูวูสถึงแม้ว่าจริงๆใน Creepypasta ต้นฉบับจะไม่เคยพูดเอาไว้เลยว่าสองพี่น้องใช้นามสกุลอะไร หรือใครเป็นพี่ใครเป็นน้องกันแน่ และถึงแม้ว่าผู้สร้างจะบอกว่า เรื่องนี้เป็นเพียงแค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกแบบเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้มันก็ทำให้แฟนๆหลายคน รับรู้ว่าลูได้ตายไปจริงๆแล้ว แต่ก็ยังมีแฟนๆบางคนที่เชื่อว่าเรื่องนี้เป็น canon ฮะ ต่อไปครับ เรื่องของ Jeff the Killer ในปี สองพันสิบเอ็ด มันกลับถูกวิจารณ์ซะอย่างหนักว่าเขียนไม่ดีพอ มันก็ทำให้ใครหลายๆคนไม่อยากให้อยู่บน Creepypasta Wiki ต่อมา หนึ่ง ปีให้หลัง จากที่เรื่องนี้ได้เผยแพร่ ก็ถูกลบออกจากวิกิไปครับ และหลังจากเวอร์ชันเก่าถูกลบ คอมมูก็ได้จัดประกวดให้เขียน Jeff the Killer ใหม่ ให้สมจริงและน่ากลัวมากกว่าเดิม โดยผู้ชนะมีชื่อว่า K. Banning Kelam ซึ่งเรื่องของเขาได้รับการคัดเลือก ถึงแม้จะต้องตัดลงครึ่งหนึ่งเพราะข้อจำกัดจำนวนคำ โดยในเวอร์ชันเต็มที่ไม่ได้ถูกตัด ได้โพสต์ใน Spin Pasta Wiki ซึ่งเว็บนี้มันก็มีไว้เพื่อเก็บเรื่องสยองขวัญแนว Creepypasta ที่เป็นแนวดัดแปลงภาคเสริมไม่ canon นั่นเองฮะ และกลายเป็นซีรีส์ยาว เจ็ด ตอน ในชุด Banning Jeff the Killer สองพันสิบห้า Series ครับ ความแตกต่างกันกับเวอร์ชันเดิมก็คือ เนื้อเรื่องในตอนเริ่ม มันจะเหมือนเดิมก็คือเจฟกับครอบครัวย้ายบ้าน มีเรื่องกับนักเลงสามคน แต่สาเหตุที่ทำให้เจฟเสียโฉม ถูกเขียนใหม่ มีการบอกอายุของตัวละครแบบชัดเจน อย่างเจฟอายุ สิบห้า ปี ลูอายุ สิบสี่ ปีนั่นเองครับ ต่อมาผู้ใช้ชื่อไอริสไทรานีได้เขียนเวอร์ชันดัดแปลงของ Jane the Killer ต่อจากรีเมคนี้ที่ผมได้เล่าไปก่อนหน้านั่นเองฮะ และเริ่มสร้างภาคต่อของ Creepypasta ขึ้นมา ต่อมาในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อปีที่แล้วนี่เองครับ ก็ได้มียูทูบเบอร์สายวิเคราะห์เรื่องสยองขวัญที่ชื่อว่า Pasta ได้ลงผลงานเล่าเรื่อง Jeff the Killer ใหม่ ในวิดีโอ I Rewrote Jeff the Killer และเวอร์ชันเขียนก็ถูกโพสต์ใน Tumblr เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมปีเดียวกันครับ โดยจุดเด่นของเวอร์ชันนี้ก็คือเจฟยังคงถูกไฟไหม้อย่างรุนแรงจนเสียโฉม เหมือนของปี สองพันสิบเอ็ด แต่มีเนื้อเรื่องที่โหดกว่า เดือดกว่า และไม่มีความน่าสงสารหลงเหลืออยู่เลยครับ ซึ่งเจฟก็ถูกเขียนให้มีสภาพจิตใจที่บิดเบี้ยว และมีจุดมุ่งหมายหลักของเขาก็คือ การกำจัดลูเพื่อทำลายครอบครัวทั้งหมด ให้จบสิ้นและจบชีวิตของตัวเองตามไป โดยเรื่องเวอร์ชันพาสต้ามีทั้งหมด เก้า บท ส่วนใหญ่จะเป็นมุมมองของตัวละครต่างๆ ที่พบเจอกับเจฟ และในบทสุดท้ายเล่าเหตุการณ์ที่เจฟพบกับลู และพยายามสังหารเขาเป็นครั้งสุดท้ายครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องของภาพของ Jeff the Killer ที่พวกเราคุ้นตากันดีกว่าฮะ ว่ามันมาจากที่ไหนกันบ้าง ก็ต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าไม่ค่อยมีใครรู้ที่มาที่แท้จริงของภาพ Jeff the Killer แต่มีหลายคนเชื่อว่าเป็นภาพผู้หญิงที่ชื่อว่าเคที่โรบินสันที่ถูกตัดแต่งรูป และว่ากันว่าเธอได้จบชีวิตของตัวเองไป เพราะถูกไซเบอร์บูลลี่บนบอร์ดโฟชานเมื่อประมาณปี สองพันแปด นั่นเองครับ แต่ในหลายปีที่ผ่านมาผู้คนก็พากันคิดว่าภาพของเธอก็คือภาพของเจฟในปัจจุบัน ซึ่งเรื่องนี้ก็ถูกพิสูจน์แล้วว่ามันเท็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกหักล้างมาแล้วหลายครั้ง เพราะไม่เคยมีหลักฐานว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงครับ และในปี สองพันสิบห้า ระหว่างที่ได้ทำการสัมภาษณ์กับยูทูบเบอร์ที่ชื่อว่า Square Teeter ซึ่งผู้สร้างต้นฉบับของเจฟคือเซเซอร์ บอกว่าเรื่องของเคที่โรบินสันที่จบชีวิตตัวเองไป มันเป็นเรื่องหลอกลวงฮะ และยืนยันว่าภาพเจฟจริงๆ มันคือภาพของเขาเองที่ใส่หน้ากากยางลาเท็กซ์สีขาว แต่สิ่งที่มันแปลกกว่าก็คือ เรื่องนี้มันก็ไม่เป็นความจริงเช่นกัน ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้เขียนเรื่องต้นฉบับก็ตามครับ เพราะว่าได้มีคนไปเจอภาพนี้ของเจฟในสื่อออนไลน์ตั้งแต่ปี สองพันห้า และพบในวิดีโอญี่ปุ่นที่อัปโหลดบน YouTube ในวันที่ สอง สิงหาคมปี สองพันเจ็ด โดยวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการหนังสยองขวัญที่ชื่อ Victim of Tomorrow ในวิดีโอนั้นจะมีรายชื่อคนและอายุเลื่อนผ่าน ก่อนที่ภาพหน้าจอของเจฟจะโผล่มาเพียงเสี้ยววิ และตามด้วยข้อความคำว่า Good Night ซึ่งมันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับประโยคดังของเจฟที่ว่า Go to sleep ครับ แล้วก็ได้มีการพบเห็นภาพนี้ครั้งแรก ที่ยืนยันได้ก็คือวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้า นู่นเลยครับ บนเว็บบอร์ดญี่ปุ่นที่ชื่อ ที วาย เอ ดอท ซี ซี พร้อมกับภาพอีกใบที่เซเซอร์เคยอ้างว่าเป็นแบบร่างต้นฉบับของเขา แต่จุดที่น่าสงสัยก็คือ ตัวของเซเซอร์ก็มีตัวตนบนอินเทอร์เน็ตครั้งแรกในปี สองพันแปด เขาสร้างบัญชีที่ชื่อว่า Killer Jeff ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันแปด และวิดีโอ Jeff the Killer ดั้งเดิม ถูกอัปโหลดในวันที่ สาม พฤศจิกายน ปี สองพันแปด นั่นก็หมายความว่าภาพเจฟมีอยู่แล้วกว่า สาม ปี ก่อนที่เซเซอร์จะสร้างตัวละครนี้เสียอีกครับ ก็เลยได้ว่าที่มาของภาพนี้มันยังคงเป็นที่น่าสงสัยอยู่ดีฮะ ว่าสรุปแล้วที่มานั้นมันคืออะไรกันแน่ ต่อไปเรามาดูความลับของ Jeff the Killer กันดีกว่าฮะ ความลับที่หนึ่ง ตัวของ Jeff the Killer เคยถูกวางให้เป็นหนึ่งในตัวละครใน comic ของ Creepypasta ที่ในตอนนี้มันได้ถูกยกเลิกการผลิตไปแล้วครับ โดยตอนนั้นจะมีชื่อว่า I Eat Pasta for Breakfast ซึ่งก็น่าเสียดายที่มันถูกยกเลิกไปแล้ว ถ้าเราได้เห็นผมว่ามันน่าจะสนุกอย่างแน่นอนฮะ ความลับที่สอง เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าพี่เจฟก็มักจะถูกกล่าวว่าเป็นตัวละครที่มีความคล้ายกับโจ๊กเกอร์ โดยเฉพาะโจ๊กเกอร์ในเวอร์ชันของคุณฮีทเลเจอร์จากหนังเรื่อง The Dark Knight ปี สองพันแปด นั่นเองครับ พอมาดูแล้วก็แอบมีความคล้ายกันอยู่นะ ความลับที่สาม ที่น่าเสียดายก็คือเจฟได้ถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าเป็นหนึ่งใน creepypasta ที่แย่ที่สุด โดยที่มันตรงข้ามเลยก็คือเขากลับมีฐานแฟนๆเป็นจำนวนมาก และถือเป็นไอคอนยุคแรกของอินเทอร์เน็ตสายสยองเลยเลยครับ ซึ่งเขาก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนฟิก เนื้อเรื่องภาคดัดแปลง และตัวละครลอกเลียนแบบมากมาย โดยเฉพาะความนิยมในหมู่ fangirl ที่ทำให้เจฟกลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทรงอิทธิพลที่สุดในชุมชน creepypasta และความลับสุดท้ายความลับที่สี่ จริงๆแล้วเจฟ the Killer ไม่ได้มีความเชื่อมโยงแบบ canon กับเรื่องอื่นๆ ที่มีเขาโผล่มาด้วย อย่างเรื่องที่ชื่อว่า Jane the Killer Nina the Killer Slender Man Homicidal Lou ซึ่งทั้งหมดนี้มันคืองานที่แฟนๆสร้างขึ้นมาเท่านั้นฮะ และตัวละครของ Jeff the Killer ก็เป็นตัวละครที่มีลิขสิทธิ์เป็นของเซเซอร์ มันก็ทำให้ผลิตภัณฑ์หรือเรื่องใดๆ ที่สร้างโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเขา ถือว่าไม่ใช่ canon นั่นเองครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของตัวละครสยองขวัญยอดฮิตบนโลกอินเทอร์เน็ตอย่าง Jeff the Killer นั่นเองฮะ ก็เรียกได้ว่าจากเป็นแค่เรื่องแต่งกลับได้รับความนิยมจนพลุแตกเลยครับสำหรับผมแล้ว Jeff the Killer ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มักจะได้เห็นผ่านตาอยู่บ่อยมากๆ ไม่ว่าจะในเรื่องเล่าต่างๆ หรือในเกมที่มักจะเอาตัวละครนี้โผล่มาด้วย ซึ่งตอนที่ผมไปหาข้อมูล ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยครับ แต่ก็คงไม่มีเรื่องอะไรที่ดูเป็นปริศนา เท่าที่มาของภาพของเขาแล้วแหละครับว่ามันเป็นมายังไงกันแน่ แต่เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ